ปิดทองนะครับปฏิมากรด้านหน้าตรงนี้
สีชมพูที่มันเขียนติดอ่ะ ปากกาสีชมพูวานเขียนติด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปอนแอดมินเพจ
มาอ่าน
โอ้โหจะมา
ที่นี่อ่างทองครับ
ทองมากมาย
ต้องบอกว่าเป็นการสวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โอ้โห นี่
2567 นะครับ
ถ้ามีใครบูชาพ่อแม่
วันนี้เพจที่นี่อ่างทองของเรานะครับ
นะครับ
อยู่กันที่วัดไผ่หมูขวิด
ตัวเงินตัวทองอยู่เพียบเลย
ศรัทธาธรรมตำบลยี่ล้นอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับวันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมนะครับได้มาร่วมทำบุญใหญ่
จับมือให้มันเป็นไร
เขากำลังไลฟ์สดอยู่ใช้เสียงเบาๆเราจะแทรกเข้าไปใน
ครับ กับงานปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถ ของพระอุโบสถของวัดไผ่แห่งนี้นะครับเป็นพระอุโบสถพระอรหันต์นะครับเรื่องราวของสถานที่จะเป็นอย่างไรผมคงไม่สามารถจะเล่าให้คุณฟังได้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นได้ไปพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสกันครับว่างานปิดทองฝังลูกนิมิตครั้งนี้มีความสำคัญอย่างไรกันบ้างไปพบกับท่านกันเลยครับ
วิดีโอไลฟ์สดของเพจ ในระหว่างนี้เดี๋ยวมอบไมค์ให้กับท่านอาจารย์ประชาสัมพันธ์ ตอนนี้เตรียมข้อมูลไว้เยอะมากนะครับ กัลยาณมิตรสิทธิ์บุญเรืองเชิญครับ
อ้าวชูศักดิ์
ครับ ตอนนี้ท่านอาจารย์ว่าอยู่เนี่ยนะครับขออนุญาตมาพบกับท่านกันก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับเจริญพรสาธุ
ครับนมัสการครับท่านครับ
18 นาฬิกา
ครับ
อยากสอบถามท่านครับว่างานปิดทองฝังลูกนิมิตครั้งนี้ครับท่านครับ
ก็บ่งบอกว่าเป็นเวลา 6 โมง
กับวัดแห่งนี้มีความสำคัญมีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับท่านครับ
วัดไผ่หมูขวิดนะครับ ก็คือ
ก็เป็นยามค่ำสดยาหมู่นก
เป็นวัดสุดท้ายของอำเภอวิเศษชัยชาญวัดที่ 52
ครับ
กาก็จะกลับคืนก่อน
แล้วก็มีเจ้าวาดรูปแรก มาเป็นมาก็คือว่า
เสร็จภารกิจหน้าที่การงานเราก็เดินทางมายังวัดไผ่หมูปิด
วัดเนี้ย ตั้งชื่อตามหมู่บ้าน คือเมื่อก่อนนี้ที่เนี้ย มีหมูป่ามา ทำลายข้าวของชาวบ้านข้าวของชาวบ้าน
เราก็จะได้สะสมบุญ
ชาวบ้านก็เลยผูก ต้นไผ่
ครับ
เรามาแผ่บุญให้เป็นเสบียง
เพื่อเป็นรั้วกันหมู หมูเลยผิดหมูป่าผิดกอไผ่
เราจะได้เกเที่ยวไปทางหนึ่งและก็ทางใด
แล้วก็ได้ชื่อว่า วัดไผ่หมูขวิด
ครับ
แล้วก็ด้วยความศรัทธาขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้า
แต่ก็ขอเชื้อเชิญและก็เจริญศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
เลยตั้งชื่อว่าวัดไผ่หมูขวิด ศรัทธาธรรม
ครับ
และก็บรรดาพี่ป้าน้าอามาทำบุญ
ก็คือเดิมทีพื้นที่ตรงนี้มี หมูป่าเยอะใช่ไหมท่าน
หมูป่าเยอะใช่ครับ
ส่งท้ายปีเก่า
ครับผม แล้วก็ท่านเป็นเจ้าวัดรูปแรกของที่นี่
มีทุกข์ก็ขอให้หายมี
เจ้าวาดรูปแรกของที่นี่
ครับผม
ภัยก็ขอให้ห่าง
แล้ววัดนี้เป็นวัดสุดท้องน้องสุดท้ายของอำเภอวิเศษชัยชาญ
เดี๋ยววันรุ่งพรุ่งนี้จะได้สว่างมาแล้วก็สว่างไป
ครับตอนท่านอยู่ ที่นี่ท่านสร้างอะไรไว้บ้างครับผมว่าทำให้ชาวบ้านไปติดสถานที่เนี่ยครับท่าน
แต่เกิดชาติหน้าอย่ารู้เขตขอให้ได้เป็นใหญ่
พอผมมาอยู่เริ่มมาตั้งแต่ปี 49 แล้วเกิดน้ำท่วม
แต่ขอให้รู้มิไกลเป็นเสน่ห์ดังเลขา
สิ่งที่อยู่พื้นดินนั้น เจอน้ำท่วมหมดพระต้องขึ้นอยู่บนศาลา
วันนี้มาปิดทอง
ก็เลยสร้างกุฏิใหม่ขึ้นมา
สาธุ
ลูกนิมิต
ให้สูง
บุญ
ก็
ได้
รักษา
ขอให้
บวก
พระ
มี
พอ
คุ้มครอง
รา
สร้าง
เทวดาปกป้องพี่
เมนเสร็จ
และ
น้อง
แล้วก็ที่
ปรารถนา
สาธุชน
ฐานจิต
ใด
คน
ว่า
ได้ก็
ใจบุญทุก
ถ้า
ขอ
ท่านครับ
มีบุญบารมีพอที่จะได้สร้างโบสถ์เนี่ย
ให้สมใจปอง
สุโข
ขอให้โบสถ์
ปุญญส
และใคร
แห่งนี้
ปุญญโย
ได้ปิดทองแล้วจะได้
พื้นที่ตรง
การได้
รับ
นี้
สร้างสะ
อานิสงส์
สามารถถมดินเสร็จ
สมบุญย่อมนำความ
ไปอย่าง
ภายใน
สุขให้กับสาธุชน
มากมาย
2
ทั้ง
มหาศาล
ปี
หลาย
อืม
แต่อาตมา
นะครับบัตรหิน
และ
สามารถ
เธอทั้งหลายท่านได้สร้างบุญใหญ่ไว้
ก็มี 6 ประการด้วย
สามารถถม
ในพระ
กัน
ดินเสร็จภายใน 6 เดือน
ศาสนา
ในประการที่
ก็คืองานผูก
ก็เลยคิดสร้างโบสถ์
หนึ่งคือทอด
พัทธสีมาฝังลูก
ขึ้นมา
ผ้าป่า
นิมิต
พอสร้างโบสถ์ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ทอง นะครับ
เราต้องการ
สวัสดีจาก
ดังนั้นเชิญชวน
โบสถ์
ใน
ครับพี่น้อง
ที่
พุทโธ
แบบใหม่
สาธุชนคนใจบุญทุก
ในโพให้แลกา
โดยที่ใช้ทุนทรัพย์ในการ
ท่านเลยนะครับ
แต่
หลั่ง
ก่อสร้าง
ในคุณ
ไหลกันเข้า
ไม่
พุทโธ
มาสู่เนื้อ
มาก
ในโพให้แล
นาบุญแล้ว
ผมได้สร้าง
กา
นะครับโพเงิน
พระ
ใน
โพทองอย่าลืม
สมเด็จพระอรหันต์
ตัวทักตุ
นะ
ปิดไว้
ตัว
บูชาพระคุณพ่อคุณ
ที่ผนังโบสถ์
ในโชคดี
แม่กัน
เพื่อ
มี
ก่อนที่
เตือน
สุขตลอด
จะได้เข้าเฝ้า
ญาติโยม
ปี
องค์พระ
ว่า
ไม่เจ็บไม่
สัมมา
ถ้าโยมมาเห็นโบสถ์หลัง
จนสวัสดีจ้า
สัมพุทธเจ้า
นี้แล้วเนี่ยก็คือโบสถ์พระอรหันต์
แต่มากันแล้วเรา
นะครับเราต้อง
ที่
เชื้อเชิญเดิน
บูชาพระคุณ
วันวิฆบูชาเนี่ย
กัน
พ่อคุณแม่กันก่อน
นะคุณมีที่ไหนเรา
นะครับ
ได้แสดงให้เห็น
จะไปรับบุญ
และคุณ
พระพุทธ
กัน
พ่อคุณ
รูป
ที่นั่นลำดับไป
แม่นั้นนะครับ
1,250 รูป
เป็น
ได้
ซึ่ง
พระอรหันต์
เจริญ
ตอนนี้ก็เอา
ประจำบ้าน
เจ
ตาม
พระคุณแม่
ดังนั้นก่อน
ประเพณี
น้อง
จะเดินทาง
สากลว่า
นะโยม
เข้าไปไหน
ปี
น้อง
ต้องบูชาพระคุณพ่อ
มีโลกมีวาเลนไทน์ แต่วันมาฆบูชา
พระคุณแม่
มา
เป็นวัน
ก่อน
และโยมชาววังมาเยอะ
วาเลนไทน์ของศาสนาพุทธ
นะครับเสร็จแล้วนะครับ
นะ แต่เป็น
คือพระ
เชิญ
บาง
ทุกรูปเนี่ย
ครับขึ้น
อย่าง
นึกถึงพระเจ้า
ประตูสวรรค์
อำเภอ
มาจากมหา
ชั้นที่สอง
ทีนี้
จังหวัด
ของดาวดึงส์ที่เป็น
เมื่อ สมัยก่อนการที่ศาสนา
ในการปิดทอง
ศาสนา
พระมารวมกันได้
พระเทว
ไปครับก็ไปเข้า
เป็นจำนวนพันรูป
วัด
เฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค้นพบท่านว่า ไหนๆเมื่อ
และพระ
กัน
มาแล้ว
ได้เป็นผู้มีผิว
นะครับ
พระพุทธเจ้า
ไทย
เรา
ก็เลยบอกว่าหา
งา
ตถาคต
โอกาส
และ
เกิด
ที่จะเอา
เกิดจาก
ขึ้นในพระพุทธ
พระพุทธศาสนาเนี่ย
สมบัติ
ศาสนา
เทียม
เพื่อไปให้พระที่จะมา
นะครับ ต้องตั้งจิต
ต่อสุสาน
เผยแผ่
อธิษฐานก็ขอ
ก็ทำ
ในที่
ให้การสนับสนุนนะ
อนุโมทนาด้วยกัน
เทียม
เผยแผ่แบบคนละทาง
ครับใครจะต่อแขนกันระยะ
และการ
ต่อบุญกันไว้เถิด
ก็เลย
มี
สอนให้คนทำความดีก่อน
จะได้ประเสริฐศรี
แล้วก็ทำความชั่ว
จะได้สร้างบุญสร้างบารมีกันไว้
แล้วก็ทำใจให้สงบ
กับนางวิสา
ก็ทำได้สามอย่างสิ่งปีศาจก็ไม่ตามมา
เราทำกันเถิด
สิ
และพระพุทธศาสนาก็ได้
เราได้เกิดมาใน
ที่
อยู่อย่าง
ศาสนาพุทธของ
เกิด
ทุก
เรา
ชาติจะเป็น
วันนี้
ครับ
เจ้าคนในคน
นะครับ
งั้นผมว่าผมให้ท่านเจ้าอาวาสได้มีโอกาสพาพวกเราครับ
สร้างบุญบารมีที่เราประมาให้เป็นบูชาที่เป็นภาวะปัจจัย
ไปชมพระอุโบสถพระอรหันต์ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับเชิญท่านครับ
ตาย
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับท่านผู้ชมครับว่าพระอุโบสถอรหันต์แห่งนี้มีความสำคัญมีความสวยงามขนาดไหนกันบ้างนะครับ
เราที่ ทำไปในพระศาสนา และขอให้ท่านจงตั้งจิตอธิษฐานใจกัน
เป็นการปิดทองฝังสำคัญของ
ที่ชีวิตที่ท่านมาปิดก็มีพระอรหันต์ประจำอยู่ทุกทิศเลยนะครับ
วัด ไผ่หมูแห่งนี้ด้วยนะครับ อยากให้คุณผู้ชมได้ดู
แต่ซึ่งลูกที่สองของพระอัญญาโกณฑัญญะ
จากด้านหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวให้น้องเราหมุนไปดูฮะ
พระรูปนั้นเป็นอัครสาวกองค์แรก
ว่าตอนนี้
นะต่อถึงต่อแขนเข้าไปแล้วก็พี่ชาย
มีผู้คนนะครับมาเที่ยวงานเป็นจำนวนมากเลยครับ
ต่อทางด้านนี้ก็ได้มาทางด้านนี้ก็ได้นะ ฝากไว้ในพระพุทธศาสนาของเราที่ดำรงคงอยู่ได้
อยากให้ท่านได้เล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับท่านครับว่าทำไมถึงเรียกว่าเป็นพระอุโบสถอรหันต์ครับท่านครับ
อาศัยศรัทธา ศรัทธาโอกาส ที่ทุกท่านมี
เพราะว่า ผนังโบสถ์เนี่ย
โอกาสเชิญนะไม่ต่อแขนกัน
เราแกะพระสมเด็จ
ต่อแขนกันนะ
จำนวน 1,248
ต่อบุญกัน นะเราอธิษฐานก่อน
ก็
นะ
องค์เพราะว่าเป็นวันที่
อธิษฐานกันก่อน
พระสงฆ์มารวมกันในวันมาฆบูชาโดยไม่ได้นัดหมาย
นะครับขอบุญกันไว้นะครับเป็นสะพานบุญขึ้นไป
แล้วก็ไปรวมกับ พระโมคคัลลาสารีบุตร
ท่านให้เลือกทั้งเทวาและ
หล่อ รวมแล้วเป็น 1,250
อยู่ร่วมกันได้รับรู้ เอาทางด้านนี้อีก
องค์
ครับ
100
เราสร้างไว้ทั้งหมด 1,248 ใช่ไหมครับท่าน
พระป่าลอยฟ้าเอาทางด้านนี้เข้ามา
ใช่ครับ แล้วข้างในมีอะไรเป็นสิ่งสำคัญบ้างครับท่านครับ
ต่อกันต่อแขนต่อโชคต่ออำนาจวาสนาต่อบารมีต่อคุณ
เพราะในอุโบสถนะครับ มีพระประธาน ชื่อว่า พระพุทธรัตนมหามงคล
ต่อความดีต่อ
ครับ
บารมี
หล่อด้วย
ในพระศาสนา
ไม่มีเจ้าภาพหล่อคือเราหาคนมาร่วมเป็นเจ้าภาพ
ก็ขอให้ท่าน
หล่อด้วยบุญบารมีของคน
มีแต่ความสุขและสุขี
ที่จำหน่ายแผ่นทองไปได้
สุขดีให้สุข
ถึง 7,500 แผ่น
สุขตายให้ไวเว้น สุขดวงดาว
รวมของคนที่อยู่ในแผ่นทองได้ 7,500 แผ่น
สุขแท้แท้ทุก เศร้า
ช่วยกันส่งเสริมให้
สุขกายให้แก่เท่า
พ่อ
เราไม่เวลา
มงคลหรือว่าพ่อยิ้มเนี่ย
ที่พระรัตนเกิดทั้งสาม
มีความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
แล้วท่านชอบในด้วยของสามสิ่งคือ
ต่อความ
ครับ
สับปะรด
ครับ
ของม้วนสดแล้วก็หอยจุ๊บ
ครับ ทราบว่าที่วันนั้นที่ผมมาท่านบอกว่าจิตรกรรมฝาผนังภายในที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นด้วย
ไม่เหมือนครับ
นะครับอยากให้พาเราไปชมหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างครับ หากคุณผู้ชมได้มาที่วัดไผ่หมูขวิดแห่งนี้แล้วนะครับอยากจะชวนคุณผู้ชมได้เข้าไปดูในพระอุโบสถนะครับว่าในพระอุโบสถอรหันต์แห่งนี้นะครับมีความสำคัญหรือมีความสวยงามยังไงบ้างนะครับ
ขอเชิญต่อ
ได้รับเกียรติจากท่านเจ้าอาวาสนะครับได้พาเราได้มาเดินชมกันเลยครับวันนี้ และนี่คือด้านในของพระอุโบสถ
คือตอนที่
พระอรหันต์แห่งนี้นะครับ
L544 งามไส้อันเนี่ย
อยากท่านแนะนำได้เลยครับว่าจุดสำคัญมีอะไรยังไงบ้างครับท่าน
จุดสำคัญนะครับ
คุณและวาสนา
ที่เป็นจุด
นมัสการ
ไฮไลท์เคยได้ลงข่าวทีวีไปแล้ว
ครับผม
ก็คือ
ในอุโบสถ
รูปของ
ของวัด
พระหุงชนะมารตอนที่
ไผ่
พระนางธรณีโผล่ขึ้นดินมาบีบมือผม
เราได้ชื่นชม
แล้วก็สวมแมส เพราะว่าสร้างเตือนไว้ว่าอุโบสถหลังนี้วาดภาพเนี่ย สร้างในสมัยที่เกิดโควิด -19 ระบาด
เรามีการถ่าย ภาพ
แล้วพระนางธรณีบอกว่าเมื่อก่อนนี้คนใส่หน้ากากเข้าหากันแสดงว่าจริงใจต่อกัน
ครับ
ปัจจุบันนี้ถ้าใครไม่ใส่หน้ากากเข้าหากันแสดงว่าไม่จริงใจต่อกัน
ครับ อ๋อ
ปรับเปลี่ยนไป
ครับ
เพื่อเตือนสติว่า
บารมีของหลวงพ่อ จึงสร้างโบสถ์หลัง
20ปีข้างหน้า
ครับ
พระพี่น้องชาวอ่างทองได้ชื่นชม
ลูกหลานใครลูกหลาน คนหลานที่ทนเข้ามาเนี่ย
ดีใจแทน
เอ๊ะทำมาถามพ่อว่าทำไม
เขาทำ
เขาถึงใส่แมส
ครับ
พ่อได้บอกเลยว่าปี2563เนี่ย
ได้มาชื่นชมบารมีของ
เกิดโควิด -19 ระบาดเลยใส่แมสขึ้นไป
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูใกล้ๆก่อนเลยครับนี่เป็นแห่งเดียวนะฮะที่เป็น
เรียบร้อย ครับต่อไปลูกๆหลาน
พระแม่ธรณีบิดมวยผมที่ใส่แมสนะครับเพื่อเป็นการที่จะ
แล้ว
ผ้ามา
บอกว่าวัดแห่งนี้สร้างในช่วงที่บอกว่าเกิดสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นให้เป็น
สมบท บทได้เลย
หลักฐานเอาไว้เป็นการยืนยันนะครับว่า
ท่านก็มา พี่น้อง
วัดแห่งนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ
ชาวตำบลที่ สุข
นะฮะนอกจากตรงนี้แล้วครับท่านครับมีครับ
แล้ว ความแปลกอีกอย่างหนึ่งคือว่า
ครับ
ขอเชิญเลยถ่ายได้
ภาพแต่ละรูปเนี่ย ที่เขียนด้วยสีทองเนี่ย
ครับ
พอได้มุมแสงเข้าไปปั๊บ
หลอดได้แล้วก็
ตัวสีทองเนี่ยจะไป
ดาบที่เขียนคำ
จะโดดเด่นขึ้นมา
ประกายขึ้นมา
อย่าไปแขวนที่
เช่นนี่นะคุณผู้ชมครับสายใหญ่สังเกตสีทองนะ
ลูกนิมิต
สีทองบริเวณของภาพที่เป็นของพระนะครับว่า
เดี๋ยวลูกนิมิตจะหนักใจ
หาก กระทบกับแสงแล้วนะฮะ
ทางที่ดีแล้วให้พับใส่แล้ว
จะเกิดเป็นสีทองเรืองแสงขึ้นมาแบบนี้เลยครับ
ใส่ไปในถุง
อย่างที่ท่านเห็นนะครับแล้วไม่ใช่เฉพาะแค่ภาพนี้นะครับก็คือจะเป็นภาพทั้งหมดของในพระอุโบสถนะครับว่า
ใต้ลูกนิมิตนั่นแหละโยนไปเลย ไปอยู่ด้านคนนั้นไปบัง
ถ้าหากว่าเรานั้นเป็นภาพตรงไหนที่เป็นสีทองนะครับก็จะเป็นเสียงที่
คนอื่น คนที่จะมาปิดทอง ก็ปิดได้โยนลูกนิมิตไปปิดโยนหลอดได้ทำความสะอาด
เป็นแสงที่ออกมาสะท้อนมาเราได้เห็นนะครับ
ไปปิดตรงคนอื่นเขา
นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตท่านเชิญท่านต่อเลยครับ
ทำมาแบ่งบุญกันดีกว่า
ครับ
เราจะถ่ายรูปไปเราจะได้เห็นลูกนิมิตเหลืองอลามดังทองสวยงาม
แล้วก็ ถ้าโยมถ่ายดีๆนะ มองดูภาพนี้ก่อนนะ
ครับ
มันจะมองไม่เห็นแสงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าโยมมามองอีกมุมหนึ่ง
ครับถวายผ้าไตร
เนี่ย
กันคนละหนึ่งชุดนะ
จะมองเห็นแสงสีทองขึ้น
อ๋อ
แพงอย่างที่ท่านคิด
ครับ ภาพสะท้อนกับแสงคุณจะเห็นว่าสีทองจะโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ
20 บาทก็เป็นขนมเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็
ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับที่ท่านบอกว่าเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ต้องขออภัยนะครับเนื่องจากว่าภายในงานนั้นเสียงค่อนข้างที่จะ
ถวายผ้าไตรได้นะ ราคาไม่มี อย่างใด ขอ20 บาททำ 100บาทก็ไม่เป็นไร
ประชาสัมพันธ์กันอย่างทั่วไปนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงนิดนึงครับเราจะพยายามพูดให้ดังขึ้นแล้วกันนะครับท่านครับขอบคุณมากนะที่ได้คอมเมนต์มาบอกนะครับ เชิญท่านต่อเลยครับ
แล้วส่วนภาพด้านหลังนี่เห็นไหมครับโบสถ์เนี่ยพอได้แสงสีทองเข้าไปเนี่ยจะมีสีทองขึ้นมา
โอ้
เป็นภาพเหตุการณ์ที่ว่าโบสถ์หลังนี้กำลังยกช่อฟ้าอยู่
ครับ
แล้วทำพิธียกช่อฟ้ามีประชาชนมาร่วม
อ๋อ
งานในพิธียกช่อฟ้าอยู่โดยมี
ครับ
พ่อที่ปรึกษาเจ้าจังหวัด พระภูมิปัญญาประโชติวัดห้วยโลง
ครับ
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ทีนี้อยากให้ผู้ชมได้ดูภาพด้านบนก่อนนะครับภาพที่สวยงามมากนะครับแล้วก็จะได้เห็นว่า ลานจิตรกรรมฝาผนังแห่งนี้ให้ความสำคัญกับการเรื่องของลงเสียงลงของสีนะครับว่าสีทองนั้นต้องโดดเด่นขึ้นมาเลยครับ ได้นะครับผม โอเคนะครับนี่คือภายในของพระอุโบสถนะครับของพระอรหันต์ตอนนี้ประชาชนเดินมาเที่ยวงานเป็นจำนวนมากเลยครับเดี๋ยวให้น้องๆได้พาไปดูฮะว่าตอนนี้คนมาเที่ยวงานเยอะมากขนาดนี้ฮะ
ครับ ครับ แล้ว ได้ประชาชนบางส่วน
ครับ
ยังเกิดความไม่เข้าใจว่า ลูกนิมิตหรือลูกเอกคือพระพุทธเจ้าเนี่ย เข็มด้ายเขาทำยังไงบางคนประชาชนสองยืน
ครับ
เอาไปแฝงไว้ที่สาแหรก
อืม
อันที่จริงต้องหย่อนลงไปใน
ครับ
ผ้า
อืม
ลงหลุมไป
อืมอืม
เดี๋ยวทางวัดจะมีการจัดเก็บตอน หลังจากเลิกงานแล้ว
อ๋อครับ
ครับ แล้วก็คือ องค์บนสุดก็คือพระประธานที่ว่า ชาวบ้านมาช่วยกันร่วมพุทธานิชนมาร่วมกันหล่อ
ครับ
ที่ว่าบนบานศาลเจ้าแล้ว ได้ผล
อืม นะครับ
ครับ
แล้วคุณผู้ชมสามารถมากราบไหว้ขอพรนะครับ
ขอพรได้ครับ
ได้เลยนะครับท่านครับ
หรือว่าเรียกง่ายๆว่าหลวงพ่อยิ้ม
หลวงพ่อยิ้มนะฮะแล้วคุณผู้ชมสามารถจะมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อยิ้มในพระอุโบสถได้เลยนะครับ เดี๋ยวแค่หลวงพ่อย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่างานปิดทองฝังลูกนิมิตของทางวัดนี้ตั้งแต่วันไหนแล้วก็มีถึงวันไหนบ้างครับท่านครับ
งานฝังลูกนิมิตจะมีตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 7 มกราคม 2567 โดยมีท่าน พลตำรวจเอกอัครเดชพิมลศรี ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและภริยา นางพระคำพลพิมลศรี มาร่วมเป็นประธานตัดหวายในเวลา 9 นาฬิกา ของวันที่ 7 และส่วนในวันที่
ครับ
5 วันที่ 6 ญาติโยมท่านใด ที่รับเป็นเจ้าภาพจองมีดตัดหวายไว้ ก็ให้นำปัจจัยมาทำบุญ แล้วก็มารับมีดตัดหวายในวันที่ 5กับวันที่
ครับ
6 เพื่อจะถึงวันที่
ครับ
7 แล้วจะได้ รู้ว่าตัวเองจะต้องตัดเส้นไหนหลุมไหนของลูกนิมิตแต่ละลูก
ครับผมได้นะครับนอกจากในส่วนของมาปิดทองฝังลูกนิมิตครั้งนี้แล้วทราบว่าไฮไลท์ของทางวัดที่ท่านได้เตรียมเอาไว้ให้คือการลอดตะกรุดมหามงคลโสรสด้วย
ครับ กระตุโสรสมหามงคล
ครับผม
ซึ่งกระตุดนี้ อาตมาภาพเป็นผู้ จานเองลงในแผ่นสแตนเลส
ครับ ครับ
ยาว กว้าง 1 เมตร
ครับ
20 ยาว2 เมตร 44 แล้วก็ม้วน
อืม ครับ
แล้วก็ถักด้วยเชือก
ครับ
ม้วนเองถักเอง
อยากให้ท่านได้พาพวกเราไปชมดีกว่าครับท่านว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ
อีกจุดหนึ่งครับท่านที่ว่าหากผู้ชมได้มาที่วัดแห่งนี้แล้วต้องมาลอดตะกรุดอันนี้ด้วยนะครับผมเชิญท่านครับผม ซึ่งหากคุณผู้ชมได้มาที่วัดไผ่หมูขวิดนะครับ แห่งนี้ คุณผู้ชมจะได้แบบว่างานได้แบบสิริมงคลกันทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศต้องบอกว่าช่วงสิ้นปีนะครับ วันนี้มีคนมาทำบุญมากมายเลยครับคุณผู้ชมครับ
นี้
อาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงนิดหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราอยากจะให้ได้ยินได้ฟังเสียงบรรยากาศของงานนะครับ ว่าบรรยากาศของงานนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะพยายามพูดเสียงให้ดังขึ้นนะคุณผู้ชมครับ
จะได้เกิด
หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยในเรื่องของการมาเที่ยววัดยังไงสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเรียบเรียงคำถามตรงนี้ให้ท่านเจ้าอาวาสได้ตอบคำถามให้เราได้ฟังนะครับ
คุณกับในวันนี้นะครับเป็นตัวในวันหน้า
กราบไหว้
นะครับขอเกียรติขวาที่สอง
พระประธาน
นะครับเชิญครับเข้าสู่ในไปเลยนะครับเข้าสู่ประตูจังหวัดชั้นที่สอง
เป็นภาพ
นะครับ
จีวร
เรียกว่า
น้ำพุทธมนต์
ผ้ากาสาวพัด
จะเป็นรอง
แต่ผ้าที่สองมากมาย
มนต์ของ
แต่ในพราน
พระนี้
นี่คือตะกรุดท่านว่าใช่ไหมครับ
นะครับเชิญ
แล้วท่านได้เล่าอีกครั้งหนึงครับว่าตะกรุดตรงนี้มีความสำคัญยังไงบ้างครับแล้วก็มีความเชื่อยังไงบ้างครับ
ทุกคนทั้งหลายนะครับ
พระธุดงค์นั้นได้ไปตาย
มา ไม่ได้เป็น
การที่
เจ้า
ของ
วันนี้
ในพรานมีความโกรธแค้น
ก็จะทำให้
ได้ขับไล่เธอ
เรา ไป
เรามี
เราด้วยพวก
พระธุดงค์ปฏิบัติตายด้วยความโกรธได้ยังอีกรู้ปฏิคือ
เรามาดูใกล้ๆ
แต่ภาพตายนะครับแต่จีวรของพระธุดงค์นั้นเลื่อนลงมาคุมละของในพราน มาของในพรานเป็น
นี่เรากำลัง
กระ มาเป็นจากกระต่าย ดาวเว
เข้ามาเลยนะครับเข้ามา
ไปไหนแล้ว
ก็คือติดตามตัวผู้กระทำแต่ติดตามตัวผู้กระทำให้ทุกข์แก่ท่านทุกนั้นติดตัวพระธุดงค์รอดตายเพราะผ้ากาสาวพัด และเราก็ถือโอกาสได้เป็นญาติกับพระ
ท่านทำเองทั้งหมดเลย
มกราคม แต่หรือจะเป็นเจ้าภาพจะบวชนาคโต จะไปกระดอก
ขอท่านได้ถึงว่าการลอดตะกรุดอันนี้จะมีส่วนช่วยหรือความเชื่อยังไงบ้างครับท่านครับ
ไปตลอดว่าในตาเราเป็นปีเกิดกัน
แคล้วคลาดปลอดภัยครับ
เกิดปีชงปีชาปีอะไรก็ช่างเถอะแต่เราทำบุญเอาไว้แต่เป็นของป้องกันตัวไว้เป็นตัว
คุณผู้ชมได้มาหักมาแล้วนะครับรับดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้พระเสร็จแล้วต้องเลยลอดตะกรุดนี้นะครับเพื่อเป็นการกำจัดเรื่องของความอันตรายทั้งหมดออกไปรับปีใหม่อย่างแน่นอนเลยครับโอเคครับ
ดอกไม้บูชาพระสงฆ์
ใน
ดอกโพธิ์ดอกบูชาพระพุทธเทียนเป็นเรื่องบูชา
ครับ จบงานนี้แล้วตะกรุดยังอยู่ครับท่านยังอยู่นะครับจบงานนี้ก็ยังคงมาลอดได้เหมือนเดิม ได้ครับท่านครับโอเคขอบคุณครับ
ต่อตรงไหนก็ได้ต่อตรงนี้ก็รวยต่อตรงนี้ก็สวย
อุโบสถ
ตรงนั้นก็เลยสวย
แต่อันนั้นเป็นกระตามนะ
แล้วที่ด้านหลังของเรานี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับของทางวัดไผ่หมูขวิดศรัทธาธรรม
ดอกไม้นะครับที่ขาถาม บูชาท่านละหรือดอกไม้นะ
หากเดินลอดมาแล้วไปกราบไหว้มาแล้วต้องถ่ายภาพแน่นอนนะครับ
สำหรับท่านเราที่สถานที่เนาะ
กับอุโมงค์ร่มเย็นเป็นสุขครับ
และสถานที่บูชาอ้อมนอกเอาเข้ามาแล้วนะครับ
ซึ่งขณะนี้ก็จะเป็น ร่มสี
เชิญด้านในเลยครับเชิญด้านในครับเข้าสู่ด้านในนะครับในทางอุโบสถเลย
สวยงาม ต้องเล่าให้ฟังเลยครับว่าแนวความคิดนี้มาอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ครับ
นะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานนะครับประทับขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราอยู่ที่สองของเราเลย
แนวความที่ตรงนี้ มันค่อนข้าง เดินป่าก็ร้อน ก็เลยทำกุหลาบหลายสีเนี่ย
นะครับ ฉะนั้นก็จะเพิ่งเข้าไปนะครับ
เพื่อให้ ญาติโยมมาลอด
นมัสการและปิดทองลูกนิมิตกันก็ขอเชิญเข้าไปเลยนะครับขึ้นด้านซ้ายนะครับลงด้านขวาเราก็จะไปสวนทางกันนะครับ
คิดว่าเป็นอุโมงค์ ร่ม ที่ยาวที่สุดใน อ่างทอง และเราจะเส้นงานแล้ว เราก็ยังติดตั้งร่ม
ขอให้ทุกท่านนะครับที่ติดตามพระคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางกลับขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน
เพื่อให้โยมมีความ ร่มเย็นเป็นสุขมารอดแล้ว ร่มเย็นเป็นสุขมาที่แล้ว
นะครับ
มีความร้อนมีความ
เราจะเดินทางกลับอย่างนี้นะก็แล้วติดพ่อค้าแม่ขาย
นั่น จะได้มีความร่มเย็น
ครับ
พี่น้องไปเที่ยว
ผมว่าตอนนี้เราอยากให้เราได้เดินไปสุดทางกันดีกว่าครับหลวงพ่อครับเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้ากันเลยครับ
น้ำมาแล้วก็เที่ยวกัน เที่ยวกัน ก็เที่ยว
แต่ก็จะฝากไว้กับ
ไปสอนกันไว้ เดินนะ
ก็จะได้ดูว่า
มานะครับ
บรรยากาศตรงนี้นะครับของพระอุโบสถ
ต่อ
พระอรหันต์นะครับของวัดไผ่หมูปิดสัทธาธรรมกับจุดเช็คอินตรงนี้นะครับที่คุณผู้ชมบอกว่าหากมาแล้วก็อยากให้มาเดินถ่ายภาพอยู่ในอุโมงค์ร่มเย็นเป็นสุขแห่งนี้นะครับว่าบรรยากาศสวยงามขนาดไหนต้องบอกว่าโซนนี้เสียงอาจจะโอเคขึ้นนะครับเพราะเนื่องจากว่าเรามาอีกโซนนี้เงียบๆแล้วนะครับ
โดยใช้ร่มทั้งหมด200กว่าคัน
ทั้งหมดเท่าไหร่นะท่าน
ประมาณ250คันร่ม
250 คันแต่สวยงามมากนะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญครับที่หากมาแล้วอยากให้ผู้ชมนั้นได้มีโอกาสมาถ่ายภาพเช็คอินจุดนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้ครับอยากให้ท่านเจ้าอาวาสนะครับแนะนำครั้งนี้ครับว่าการเดินทางมาวัดไผ่หมูขวิดนี้เดินทางมาได้ยังไงบ้างครับ
เดินทางทางถนนเส้นภูพยาท่าเรือ แล้วก็ยูเทิร์นเข้าทางวัดข้างหน้า แล้วพอเข้าถึงทางวัดแล้วเราทำทางเข้าออกวันเวย์ออกไปบัวถนนเส้น สามโก้
ครับ
ถ้าเราเลี้ยวซ้าย เราก็จะไปวิเศษ สุพรรณบุรีอ่างทอง ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะออกไปสามโก้ศรีประจัน
ครับ
หรือจะไปเขตอำเภอโพธิ์ทองแสวงหาก็สามารถเลี้ยวขวาไปได้
ครับ ทราบว่าในการจัดงานครั้งนี้ทางเจ้าอาวาสได้กำหนดว่าให้เป็นการทางเข้าออกทางเดียวนะครับเป็นวันเวย์
วันเว
นะครับเข้าทางไหนครับท่านแล้วออกทางไหนครับ
เข้าทางหน้าวัด
เข้าทางหน้าวัด
เข้าทางถนนเส้นภูพยาท่าเรือ
ครับ
แล้วออกเส้นถนนสามโก้
ครับ
ศรีประจัน
ครับ
แล้วก็วัดนี้วัดไผ่หมูสิทธิ์อาตมาภาพก็เลยทำ กำแพงแก้ว ซึ่งสื่อสัญลักษณ์ถึงว่ามีกอไผ่แล้วก็มีหมู ติดอยู่ที่กำแพงแก้วซึ่ง
อ๋อ
แบบไม่เหมือนกับ
ไม่เหมือนที่อื่น
ที่อื่น
ครับอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับด้านข้างของกำแพงแก้วที่ท่านว่านะครับจะเป็นรูปของหมูป่ากำลังขวิดกับไม้ไผ่นะครับกับต้นไผ่แบบนี้นะถึงได้ชื่อว่าเป็นวัดไผ่หมูขวิดศรัทธาธรรมขึ้นมานะครับ อยากให้หลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งครับประชาสัมพันธ์งานหน่อยครับท่านว่างานจัดขึ้นแต่วันไหนถึงวันไหนครับท่านครับ
ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 66 ถึง 7 มกราคม 2567
ครับเชิญชวน
ขอเชิญชวนประชาชนมา
อยากให้คนมาเที่ยวเลยครับ
ร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดไผ่หมูขวิด ให้กันมากที่สุดเพราะวันนี้ เป็นวัดปิดทองครั้งสุดท้ายแล้วมีเจ้าวาดรูปแรกการที่โยมมาทำบุญทุกที่ โยมไปทำไม่โยมถามได้เลยว่าโยมเคยทำบุญกับเจ้าวาดรูปแรกไหม
ครับ
ไม่มีที่ไหนมีที่วัดไผ่หมูขวิดแห่งเดียวที่สามารถทำบุญแล้วได้เจอกับเจ้าวาดรูปแรก และวันนี้ผมว่า สร้างใหม่ยังขาดปัจจัยทุนทรัพย์ในการก่อสร้างอีกหลายอย่างเช่น หอระฆังก็ยังไม่มี ส่วนศาลาการประเรียนก็ ค่อนข้างทรุดโทรม ก็มีแนวคิดว่าจะสร้างศาลาการประเรียนใหม่คือ โดยที่ด้านบนของราคาการประเรียนแห่งนี้เนี่ย เราจะ ติดด้วย พระคาถาชินบัญชร อาจจะเป็นคาถาชินบัญชรที่ ใหญ่ที่สุดในโลกก็เป็นได้เพราะคาดการณ์ไว้ว่าคาถาชินบัญชร
อืม
แผ่นนี้ อยู่บนหลังคาศาลาเนี่ยความกว้าง
ครับ
ประมาณ 11 เมตร ความสูงประมาณ 17 เมตร บวกกับความสูงของศาลาอีก 5 เมตร ก็จะเป็น 22 เมตรจากพื้นล่างถึงข้างบนอย่างนี้พอเราส่งไฟขึ้นไปปั๊บใครเห็นก็คาถาชินบัญชรใหญ่สุดในโลก
อืม ครับ
เพราะในอ่างทองในพิเศษเนี่ย
อืม
เดี๋ยวผมจะสร้างคอนเซ็ปต์ว่า ถ้าต้องการกราบไหว้พระใหญ่สุดในโลก ต้องไปที่วัดม่วง
ครับ
แล้วถ้าต้องการ กราบไหว้คาถาชินบัญชรใหญ่สุดในโลก
ครับ
ต้องเป็นที่วัดไผ่หมูศาธรรมเท่านั้น
อืมอืม
แล้ว ถ้าสร้างพระใหญ่ ถ้าเกิดเราสร้างแล้วไม่ใหญ่กว่าวัดม่วงเนี่ย ก็ไม่สามารถสร้างเสร็จ
ครับ
แล้วราคาของวัดม่วงสร้างตอนนั้นคือราคา 142 ล้าน โดยใช้ปูนลูกละ 75 บาท
อืม
ตอนนี้ปูนขึ้นมาลูกร้อยละ
ครับ
50 บาทแล้ว
ครับ
เราต้องใช้เงินถึง 300-400 ล้านถึงจะสร้าง พระองค์ใหญ่ที่ใหญ่กว่าวัดม่วงเสร็จ แล้วส่วนชาติชุมชรเนี่ย ตัวคาถาเองอยู่ประมาณ 6 ล้าน บวกกับศาลาอีกประมาณ 15 ล้านรวมแล้ว 21 ล้านเพื่อค่าความเสี่ยงคืออาจจะบานปลายงบ ก็ต้องเพิ่มไปอีก2 ล้านรวมแล้วจึงประมาณ 23 ล้านเนี่ย
ครับ
ผมก็คาดว่าเราจะสามารถสร้างเสร็จเห็นทันก่อนที่เราจะ ที่อาตมาเนี่ยจะมรณภาพไปเนี่ย
อืม
สามารถสร้างเสร็จให้โยมมากราบไหว้ได้
ครับ
เพราะ คนที่มาไหว้วัดม่วงเนี่ยเพราะว่ามันมีไฮไลท์หลายอย่างให้กราบไหว้ทำไมลูกศิษย์มีสิ่งที่มากราบไหว้ได้คือหนึ่ง มาชมอุโบสถพระอรหันต์
ครับ
กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อยิ้มในอุโบสถ
พอ ครับ
ดูภาพวาดพระธรณี ใส่ พระธรณี มีมวยผมใส่แมส
ครับ
แล้วก็จะมี กำแพงแก้วที่สร้างด้วย ที่สร้างเป็นรูปหมูป่าขวิด
ป่า ครับ
ซึ่งไม่เหมือนกับที่ใดแล้วก็เราได้เอาโอ่งแดง องค์หนึ่งเพื่อองค์แดงเนี่ยเพื่อมาวาดรูป สืบทอดประวัติของวิเศษชัยชาญว่าสมัย 2500 ปี 2512 เนี่ยสะพานฟักข้ามแม่น้ำน้อยวิเศษชัยชาญเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จ
ครับ
ช่างภาพได้ไปถ่ายรูปโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือ แล้วได้มีเรือโยง
อืม
แล้วก็ที่มันทุกข้าวผ่านมา
ครับ
ช่างภาพก็ถ่ายภาพติดไว้แล้วเราจะดูว่ามีรูปย้อนติดมาด้วย แล้ว ว่าแม่น้ำตอนเนี้ยตอนสมัยก่อนมันกว้างขนาดไหน
ครับ
และปัจจุบันนี้มันแคบขนาดไหนเหมือนกับเราย้อน time machine ให้คนนึกถึงว่าประวัติศาสตร์ว่าแม่น้ำน้อยเนี่ยเมื่อก่อนเป็นแม่น้ำที่ครึกครื้น ตอนนี้ปัจจุบันนี้แม่น้ำน้อยเราเนี่ยเปรียบเป็นแม่น้ำที่ ตายแล้ว
ครับ
ที่ตายแล้วเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราไม่มีการเดินทางทางแม่น้ำแล้วเดินทางทางรถยนต์
ครับ
เพราะเมื่อก่อนตัวอาตมาเองเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ย นั่งเรือสองชั้นนะไปกรุงเทพอ่ะออกจากวิเศษชัยชาญ 5 โมงเช้า
ครับ
ไปถึง ตรงโรงเรียนบุญรอดอ่ะที่หน้ารัฐสภาแห่งใหม่เนี่ย
อืม
ประมาณตี 5ซึ่งปัจจุบันนี้เราเดินทางแค่ชั่วโมงครึ่งก็สามารถ
ครับ ครับ
ได้แล้ว
นั่นคือเรื่องราวในอดีตเราอยากจะเอาในอดีตมาใส่ตรงนี้ให้คนจะได้เห็นกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ได้ดี ตรงนี้ให้คนเห็น ครับ
นะครับเนื่องในโอกาสวันสิ้นปี และก็วันพรุ่งนี้จะวันปีใหม่ของพวกเราครับอยากให้ท่านให้ศีลให้พรกับผู้ชมทางเพจที่อ่างทองหน่อยครับว่าเราอยากท่านให้ศีลให้พรกับพวกเราหน่อยครับครับเชิญครับท่านครับ
เนื่องใน วันนี้วันที่31 ธันวาคมก็จะหมด วาระของปี 2566 แล้ว เป็นปีต่อไปก็จะเป็นปี 2567 ซึ่งเป็น ปีมะโรงหรือว่าเป็นปีเรียกว่าปีมังกรทอง อาตมาภาพพระครูดุลธรรมาภิรักษ์ในนามเจ้าวาดวัดไผ่มุสธาธรรม ก็ขออำนวยอวยพรให้ ญาติโยม ที่อยู่ทางบ้านและญาติโยมที่มาร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตในครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงปราศจากทุกข์ ปราศจากโศก ปราศจากโรค ปราศจากภัยและขอให้ท่านทั้งหลายนั้นเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละปฏิภาณธนสารสมบัติที่สิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมแล้วไซ ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ญาติโยมและสาธุชน ทุกท่านทุกคนเทินเจริญพร
สาธุครับผมคุณผู้ชมสามารถนะครับที่จะมาเที่ยวกันได้นะครับที่วัดไผ่หมูขวิดศรัทธาธรรมแห่งนี้นะครับที่ตำบลยี่ล้นอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองกับงานปิดทองฝั่งลูกนิมิตตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 มกราคม 2567 นะครับสำหรับวันนี้ผมปอนแอดมินเพจที่นี่อ่างทองและก็ท่านเจ้าวัดวัดไผ่หมูขวิดศรัทธาธรรมแห่งนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับท่านครับเชิญครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ส่วนรูปวาดจะอยู่ตรงนู้นครับรูปวาดไว้องค์แดง
ได้นะท่าน อ๋อได้เลยครับ
เดี๋ยวพาไปชมรูปวาดครับ
ท่านขอพาไปด้วยนิดนึงครับท่านโอเคเลยครับมา
อันนี้นะครับ
อ๋อนี่คือที่ท่านบอก
อันนี้เป็นภาพวาด
ครับ
โอ่งแดงคือภาพนี้ถ่ายเมื่อปี 2512 ซึ่งบางท่านอาจจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำไป
ครับ
ซึ่งอาตมาภาพนั้นเกิด2507ก็คือเพิ่งได้5 ขวบ แล้วก็อันนี้ที่เห็นนี่คือ พระราชกุณา
อ๋อคุณาครับนะฮะ
แล้วถ่ายบนสะพาน
ครับ
แต่ส่วนภาพนี้ คือภาพนี้
จากภาพวาดมาเป็นภาพวาดใช่ไหมครับ
จาก
ภาพถ่ายมาเป็นภาพวาด
วาด
ครับ
ภาพนี้ประมาณการว่าถ่ายเมื่อปีพ.ศ.
2508 ครับ
2508 โดยที่มีคนข้ามเรือจ้างเป็นเรือแจวอ่ะ คนแจวน่าจะชื่อ นางทองคำ
ครับ
คือส่งคนข้ามแม่น้ำน้อย
ครับ
เพราะเมื่อก่อนอาศัยโดยทางเรือ และดูที่ว่าจำนวนคนค่อนข้างเยอะพอสมควรสามารถ
ครับ
คนแจวต้องเก่งมากมันยัง balance ไม่ได้
ได้ครับคุณผู้ชมมีหลายเรื่องหลายเรื่องน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาปิดกับภาพ background สวยๆของพระอุโบสถแห่งนี้กันเลยครับ เดี๋ยวเชิญท่านเจ้าไปครับโอเค งานปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดไผ่หมูขวิดแห่งนี้นะครับมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 มกราคม 2567 นะครับคุณผู้ชมมีเวลามาท่องเที่ยวกันได้นะครับมารับบุญในช่วงของปีใหม่ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมปอนแอดมินเพจที่นี่อ่างทองและก็ท่านเจ้าอาวาสนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับต้องบอกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พบกันใหม่ในปีหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กราบนมัสการท่านครับ
ครับ
ครับผมนะครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตปัตตรายโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสานิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังพลังโชคดีร่ำรวยร่ำ